อ๋อ นี่การวางแปลนบ้านนี่คือขนานกับเขาเลยนะ
อาใช่ครับใช่ครับ
อืม
ตอนแรกก็ดูทิศทางลมก่อนครับแล้วก็ดูวิวก่อนว่ามันเป็นประมาณไหนอะไรเงี้ย
อืม อืม
ใช่
แล้วออกมาแล้วก็โทนสีของบ้านก็ให้มันแบบธรรมชาติที่สุดนี่ใช่ไหม
ใช่ครับ ก็คุมคอสอะไรด้วย
เออแล้วยังมีความจั่วให้ความเป็นแบบบ้านไทยๆด้วยเนอะ
ครับ
โอ้โห อยู่ใจกลางเขาใหญ่คุณผู้ชมมาแล้วครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณผู้ชมชาวบ้านและสวนนะครับ อรุณสวัสดิ์นะครับ ตอนนี้อยู่ท่ามกลางเขาใหญ่ครับ บรรยากาศดีมากๆ พามาชมบ้านอีกหนึ่งหลังที่เขาเป็นแบบบ้านพักตากอากาศ มีมุมพักผ่อนและมุมปลูกผัก ฉะนั้นเวลาที่อยู่บ้านหลังนี้เขาก็จะเก็บผักมาทำอาหาร ก็เลยชื่อว่า Farm to Table House and Family
ครับผม ครับครับ
นี่คือสถาปนิกคุณแจมจาก Wardwai Architect and Design
สวัสดีครับ
นะฮะซึ่งมาออกแบบบ้านหลังนี้ ถามก่อนว่าออกแบบบ้านหลังนี้ไงบ้าง หัวใจของการออกแบบบ้านหลังนี้คืออะไร
เริ่มต้นจากเอ่อแม่แพะอะครับเขาติดต่อมาก็เหมือนแบบอยากจะสร้างบ้าน
อืม
สักหลังหนึ่งเป็นบ้านพักตากอากาศอยู่ที่เขาใหญ่วังไทรฮิลไซด์อะไรเงี้ยผมก็โอเคงั้นเดี๋ยวผมไปหาที่บ้านก่อนซึ่งวินาทีแรกที่เห็นก็คือบ้านเขาเป็นบ้านสองหลังอะครับแล้วก็มีแปลงผักปลูกตรงกลางไม่มีโต๊ะกินข้าวในบ้านนะแต่เขาจะแบบนั่งกินข้าวข้างนอกบ้านนั่งทำงานนอกบ้านอะไรเงี้ยคนกรุงเทพปกติจะนั่งในบ้านติดแอร์กันเยอะเนาะ
อืม อืม อืม
ผมก็เลยเริ่มจากออกแบบโต๊ะก่อน ผมไม่ได้เริ่มออกแบบบ้านก่อนนะใช่ผมก็เริ่มจากโต๊ะตัวหนึ่งก่อนว่าเป็นยังไง
อืม
นะครับแล้วก็ดูเหมือน generate ในคอมครับว่าภูเขาอยู่ตรงไหนทิศทางลมไปทางไหนบ้างแล้วก็แบ่งโซนนิ่งว่าแปลงผักชนิดไหนควรอยู่ประมาณไหนนะอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม หัวใจของบ้านเขาก็คือโต๊ะตรงกลางที่เขาจะใช้ชีวิตกับครอบครัวเขาเป็นส่วนใหญ่
ใช่ ใช่ครับ ใช่
ฉะนั้นการมาออกแบบบ้านหลังนี้ก็เหมือนกัน จะทำยังไงให้ปลูกผักแล้วเขามาใช้ชีวิตตรงกลางบ้านได้อ่ะไม่งั้นมาดูพื้นที่ก่อนแล้วกันว่าเนื้อที่ตรงนี้เท่าไหร่
น่าจะประมาณสองงานนะครับใช่โดยประมาณแล้วก็พื้นที่ใช้สอยหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ตารางเมตรโดยประมาณ
หนึ่งร้อยห้าสิบตารางเมตรที่สำคัญนะฮะคุณผู้ชมคือบ้านนี้ถูกคุมงบประมาณไว้
ใช่
น่าสนใจมาก แล้วมีวิธีการออกแบบหน้าตาบ้านยังไง เมื่อเราเห็นพื้นที่ตรงนี้แล้ว
จริงๆหน้าตาบ้านนึกถึงฟาร์มอะครับบ้านเขาชอบปลูกผักนะปลูกผลไม้อะไรพวกนี้ค่อนข้างเยอะผมก็เลยนึกถึงฟาร์มฝรั่งอะมันเป็น
อือฮึ อ๋อเหมือนบานเฮาส์อ่าบานเฮาส์ก็มีจั่ว
ใช่ๆใช่ซึ่งจริงๆแล้วประเทศไทยมันหรือแบบฟังก์ชันที่เขาต้องการมันไม่ต้องใช้จั่วใหญ่ขนาดนั้นก็ได้ผมก็เลยตัดทอนสิ่งที่จำเป็นก็พอแล้วว่าประเทศไทยมันต้องแบบชายคาต้องยาวเท่าไหร่
อืม อืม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  อืม
double space เท่าไหร่มันถึงจะพอ
อ๋อ เออ
บางที่มันสูงเกินนะครับก็ดูแลลำบากแล้วก็ลมที่นี่ค่อนข้างแบบช่วงฤดูลมจริงๆมันแรงมาก
อือฮึ อือฮึอือฮึ
ก็เลยต้องแบบค่อยๆลด step ลงมาตามที่แบบมันจำเป็นจริงๆ
อือฮึ
ก็เลยออกมาเป็นฟอร์มลักษณะประมาณนี้ครับ
ก็ถือว่าได้งานเท่ๆในแบบไทยๆนะคุณผู้ชม ซึ่งมีความเป็นจั่ว แต่เราก็จะได้ผนังความดิบแล้วตอนนั้นคือเราคุยกับช่างยังไง
ดูใช่ครับ
อยากจะให้ผนังออกมาเป็นแบบไหน
ฟาร์มต่างประเทศเนี่ยเขาจะใช้ไม้แนวตั้งขึ้นมาทำแล้วทีเนี้ย งบมันไม่พอสำหรับจะทำไม้แบบนั้นด้วยแล้วก็ถ้าจะหล่อเป็นเหมือนหล่อคอนกรีตขึ้นมาเลยเนี่ยงบมันก็ไม่ไหวอีกก็เลยใช้การก่อธรรมดาเนี่ยก่อฉาบธรรมดาเนี่ยพอรอปูนที่มันเกือบเกือบจะหมาดเนี่ยแล้วก็สแตมป์เข้าไปทิ้งไว้สักแบบเออสองสามวันแล้วค่อยแกะออกมามันก็จะมีเคล็ดลับการทาไม้แบบอยู่ถ้าเกิดไม่มีน้ำยาตัวนี้มันก็จะแกะออกมาแล้วมันจะติดมาเลยครับมันจะไม่ไม่ได้ลายแบบนี้ก็ออกมาก็สวยดีมันก็เป็นเหมือนกับ feel ไม้ไม้ปูนๆดูแบบงงๆนิดนึง
เข้ามาตรงนี้ก็เป็นชานบ้าน
ใช่ครับปกติแล้วเนี่ยบ้านตากอากาศส่วนใหญ่เขาอยากจะได้ชานใหญ่ๆครับแต่
อือฮึ
ผมไม่ได้มีงบประมาณขนาดนั้นน่ะแล้วเขาต้องการรับแขกอะไรครับประมาณสิบคน
อืม อือฮึ สิบคนในบ้านหลังนี้
ใช่คือชานมันใช้ไม่ได้แน่นอนนะผมก็เลยทำยกสูงขึ้นมานิดนึงถ้าปกติเนี่ยก็คือจะใช้เก้าอี้บาร์สอดไปข้างใต้ได้มันก็จะนั่งเหมือนโต๊ะบาร์ครับ
อืม อ๋อตรงนี้ก็คือจะซ่อนไว้ได้
นั่งโต๊ะบาร์
ซ่อนเก้าอี้อ๋อ
ใช่แล้วก็นั่งข้างล่างได้
ตรงนี้เลื่อนมาก็คือถ้าเราเหมือนมาตั้งแคมป์กันก็นั่งเป็นแบบกินปิ้งย่างบาร์บีคิวตรงนี้ได้เลย
ใช่ใช่ครับก็ตรงนั้นก็เป็นเตาเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับเตาเตาถ่านอะไรเงี้ยอยู่ไปด้วย
อ๋อ อ่าฮะ ก็ไม่ใช่แค่ชานบ้านที่ไว้สำหรับอ่ะเป็นดีไซน์ทางเข้าบ้านอย่างเดียว แต่เป็นฟังก์ชันที่สามารถใช้งานได้
ใช่ครับ
เพิ่มขึ้นมากกว่านั้นนั่นคือการแบบมานั่งนั่งแบบตรงชานบ้านก็ได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
หรือว่าจะเป็นที่ซ่อนของแล้วก็มาปิ้งย่างตรงนี้ก็ได้
ใช่ซึ่งตรงนี้ก็จะแบบใส่ก๊อกน้ำใส่ปลั๊กไฟอะไรพวกนี้ไว้อะครับ
ซึ่งตอนนี้ฮะบรรยากาศก็รู้สึกว่า ดีมากตรงนี้ ยังไม่ได้เข้าบ้านนะ ยังรู้สึกว่า feel ดีกันเลยเพราะว่าพอนั่งแล้วแล้วมองเห็นภูเขาที่เขาใหญ่ตรงเนี้ยโอ้โห มันแบบ รื่นรมชมจิตมากๆฉะนั้นตอนนี้เดี๋ยวพาเข้าไปดูในบ้านว่าน่าสนใจขนาดไหนครับ
ครับ ได้ครับ
นี่คือ
แม่แพะครับแม่แพะ
แม่แพะเหรอฮะแม่แพะสวัสดีครับ
ใช่ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
งั้นขออนุญาตเรียกพี่แล้วกันนะครับ
ครับ
ได้ค่ะอาเชิญนั่งได้เลยค่ะ
ได้ครับ โอ้ขอบคุณมากครับอ๋อนั่งโต๊ะที่บอกเป็นหัวใจของบ้าน
โอเคขอบคุณมากครับ ครับ
แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นในการสร้างบ้านหลังนี้ด้วย
ครับ
มันยังไงอ่ะ
เริ่มจากวิถีชีวิตเขาอย่างที่เล่าไปอะครับว่าเขาใช้ชีวิตบนที่โต๊ะเยอะอะไรเงี้ยเราก็ต้องรับคนได้ประมาณสิบคนอะไรเงี้ยขึ้นไปผมก็เลยโอเคงั้นสิบคนมันต้องระยะเท่าไหร่ผมก็เริ่มจากสแปนตรงนี้ก่อนแล้ว
อืมอืม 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 อืม โอ้โหก็เลยได้ยาวเลยเนาะมันมีแบบเคาน์เตอร์มาตรงนี้แล้วก็ไหลมาเป็นแบบ
ใช่ครับ
มาเป็น table ที่แบบทุกคนมานั่งกินข้าวล้อมวงกันได้
ใช่ครับ ใช่แล้วทีเนี้ยค่อยแบบว่าเริ่มเจาะช่องลมครับช่องลมตรงเนี้ยมันจะต้อง
อืม
direct ลมจากทางใต้เนาะแล้วก็ฝั่งที่มัน cross กันนิดนึงเลยครับแล้วก็โผล่มาทางด้านทิศเหนือที่เป็นชานนะครับทิศเหนือมันก็จะร่มทั้งวันซึ่งตัวเนี้ยผมแบ่งไว้เป็นสี่เมตรส่วนฝั่งนี้ก็สักเจ็ดเมตรให้แบบเวลาเปิดเนี่ยมันจะได้เปิดโล่งทั้งหมดพวก
อ่าฮะ อือฮึ อือฮึ อือฮึ
detail ประตูอะไรอย่างเงี้ยครับก็ปกติเวลาประตูเปิดคู่ใช่ไหมมันก็จะแบบมีบานที่มันเปิดไม่ได้ผมก็จะแพ็คไว้ตรงฝั่งผนังเลยมันจะได้แบบเต็มเฟรมเห็นภูเขาไม่ได้มีแบบขอบอะไรมากั้นเท่าไหร่บางช่วงฤดูอย่างตอนนี้ฤดูร้อนนะครับ
อืม อือฮึ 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 อืม
มันก็ต้องมีช่องลมสำรองพวก double space ก็ช่วยแต่ถ้าเกิดไม่มีประตูเปิดเนี่ยมันความร้อนจะสะสมข้างบน
อ๋อ อ่าฮะอ่าฮะ
ก็เลยแบบทำทาง corridor
ก็เป็นช่องเปิดข้างบนไว้หน่อย
ใช่ครับให้ความร้อนมันย้อนออกไปทาง
อืม
ทางข้างบนอีกทีนึงครับมันก็จะเหลือแต่ลมที่มันเย็นขึ้น
อืม มีช่องลมหลักแล้วก็มีช่องลมเสริมด้วยนะคุณผู้ชมซึ่งตอนนี้โอ้โหลมพัดเย็นมากนอกจากนี้ลมเข้าเต็มๆมาต้องถามเจ้าของบ้านดีกว่าถ้าเปิดช่องลมขนาดนี้
ใช่
อ๋อเข้าทั้งวันเลยค่ะอยู่ได้ทุกที่
ทุกที่เลย
ทุกที่ไม่ว่าจะบันไดหรือว่านั่งตรงนี้ค่ะ
อ่าฮะแดดเข้าเต็มๆไหม
แดดไม่เข้าเลย
ฝนไม่เข้า
ไม่เข้าค่ะ
ใช่
บรรยากาศมันดีอากาศก็ดีด้วยเพราะตรงเนี้ยถ้าเราอยู่กรุงเทพเราก็จะสูดแต่ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า แต่ที่นี่คือแบบโอ้โหสูดออกซิเจนได้เต็มปอดจริงๆฉะนั้นถ้าใครดูอยู่ตอนนี้ก็คือสามารถมาทดลองอยู่จำลองใช้ชีวิตตรงนี้ได้เลย
ได้ค่ะ
ต่อมาได้เลยนะครับอ่ะไม่งั้นดูเรื่องการออกแบบต่อดีกว่า
ครับ
พอเข้ามาแล้วมุมมองในการออกแบบบ้านหลังนี้ในมุมของ interior ออกแบบภายในไว้ยังไงบ้าง
จริงๆภายในไม่ไม่ได้เน้นอะไรเป็นพิเศษเลยครับมีแค่แม่แพะอยากได้สีเขียว
อ่าฮะ
ใช่แม่แพะเขาชอบสีเขียวอะไรเงี้ยก็เลย
ครับเขียวเดียวซับครับแม่
ใช่ก็แบบเถียงกับลูกเขาอยู่ว่าเออเอาเขียวตรงไหนดีอะไรเงี้ยตอนแรกจะจะเขียวเยอะมากเลยผมก็เลยลดเหลือโซนโซนตู้แบบ pantry เออ pantry นะในห้องนอนนะอะไรเงี้ยครับก็ดีเหมือนกันครับเพราะว่ามันจะได้แบบบ้านจะได้ดูลึกขึ้นด้วยเพราะว่าสีข้างๆมันมันโปร่งเลยครับ
อืม อืม สักมุมหนึ่งเออ อืม
พอมีสีเข้มเข้าไปตรงมุมปลายตาอย่างเงี้ยมันจะบ้านจะได้ดูลึกขึ้นนิดนึง
อืม อืม
ใช่ก็ดีเหมือนกัน
เพราะจริงๆแล้วก็คือเราให้ผนังเป็นธรรมชาติซะส่วนใหญ่นะบ้านหลังเนี้ยได้เห็นเขาได้เห็นมุมกว้างๆแล้วก็จะมีมุมต่างๆนานาออกไปคือมุมครัว
ครับ อ่า
มุมนั่งเล่นแล้วก็มุมสันทนาการเริ่มต้นนะตั้งแต่นี่เลยจุดเริ่มต้นของบ้านพี่ว่ามันน่าสนใจมากเพราะว่าเป็น
ครับ
long table ครับคุณผู้ชม
ครับ
แต่ว่ามันดูลอยอยู่อ่ะไอเดียนี้มายังไงแจม
ครับ คือ เขารับคนเยอะครับสิบคนโต๊ะถ้ามาทำพิเศษเลยมันก็แพงแล้วผมก็เออยังไงแม่เขาแบบทำผักทำนู่นทำนี่ตรงนี้เยอะอะไรเงี้ยยังไง
อ่าฮะ อืมอืม
ท็อปพวก หินเทียมเนี้ยมันราคามันไม่ไหวอะครับใช่
โอ้ โหราคาสูงมาก
ใช่ผมก็เลยโอเคงั้นดูไม้ประสานแล้วกันมันถูกหน่อยมันเปลี่ยนง่ายเลยครับแล้วก็ทำโครงเหล็กขึ้นมาให้มันลอยๆหน่อยเวลาใช้จะได้แบบไม่เตะเนาะแล้วก็เก้าอี้เนี่ยก็ใสๆเลยมันจะได้โต๊ะจะได้เด่นอยู่ชุดเดียว
อืม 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 หนึ่งในการลด cost นะก็คือการใช้ไม้ประสานเป็นโต๊ะแบบยาวๆดูซิว่ามีมุมอื่นในบ้านหลังนี้ที่คุม
ครับ
cost ได้ยังไงอีกบ้าง
ก็พวกฝ้าพวกเนี้ยครับถ้าไม่ติดมันก็จะประหยัดเนาะก็โชว์ท้องพื้นไปเลยแล้วก็
เออ อ่าแบบนี้ถ้ามีฝ้าก็จะแพงขึ้น
ใช่ครับแล้วก็อย่างถ้าส่วนใหญ่งาน loft หรือ soft loft เนี่ยเขาจะเดินท่อเหล็กผมก็แบบขอแม่เขาเป็นท่อดำได้ไหมครับ
อือฮึ โอ้โห
เออ
ท่อเหล็กก็แพงขึ้นกว่าเดิมสองสามเท่าเลยนะ
ใช่ใช่ครับก็ขอท่อดำมาแล้วแบบโชคดีได้พี่นพเป็นญาติญาติของแม่ครับเขา
อืม เออ
อืม
เดินไฟสวยอยู่แล้วผมเลยสบาย
คุ้มค่าไฟไปอีก
ใช่
ลด cost ค่าไฟไปอีก
ค่ะ
ตรงนี้มันไม่ได้มีอะไรมากครับ มันก็แค่แบบเอ่อมีช่องลมสำรองบนประตูฝั่งนี้เอาไว้
อือฮึ
ลมวิ่งเข้าวิ่งออกโซนนี้เนาะ
อืมอืม
ดูทีวีก็ง่ายๆ ด้วยความที่บ้านนะมันกว้างแค่สี่เมตรอะมันไม่ได้ใหญ่มาก ผมก็เลยต้องแบบเว้นประมาณเนี้ยสักหกสิบเซนเผื่อแบบ
อืม อืม
วางทีวีวางตู้เกมอะไรเงี้ยครับเอาไว้ด้วย
อ่า อ่าอ่า เนี่ยกว้างแค่สี่เมตรนะคุณผู้ชมแต่ยื่นออกมาแค่หกสิบเซนอ่ะหกสิบเซนก็มีประโยชน์สำหรับการที่วางแบบเหมือน
ใช่
built-in ใช่ไหม
ครับ
แล้วก็การจัดวางแบบโต๊ะทีวีได้เลยมี detail ของตัวโต๊ะวางทีวีถ้า built-in เต็มเต็มผืนอ่ะจะแพงมากอันนี้มีไอเดียยังไงบ้าง
ใช่ครับ มือระยะมันสี่เมตรถ้าเกิดเป็นตู้สีดำเต็มเนี้ยมันจะดูตันๆ
อืมอืม
ผมก็เลยแบบเออนั้นติดกระจกไปแล้วกันให้มันดูแบบลอยๆนิดนึง
อืม
เหมือนหลอกตัวเองอะครับหลอกหลอกว่ามันลอยนะอะไรเงี้ยมันก็ดูลอยนะผมก็ว่าผมคิดว่ามันดูลอยนิดนึงใช่
อืม อืมอืม อืมแล้วมันจะทำให้บ้านแบบไม่ได้ทึบจนเกินไปด้วย
ใช่ครับใช่ครับมันเป็นแค่แบบ
อืม
soft loft ครับไม่ใช่งาน hard loft ขนาดนั้น
อืม อืมอืม
ใช่ก็เลยแบบ soft soft ได้นะอะไรเงี้ย
soft ๆก็ได้นะอืมซึ่งการใช้วัสดุต่างๆก็ไม่แพงเลยกระเบื้องเนี่ยก็น่าจะแบบ
ใช่ครับ อืม สี่ร้อยครับ
ซึ่งแบบ <laughs> คุมงบได้ทุกอย่าง
ใช่ครับมัน
เออพี่แพะก็คือเป็นคนช่วยคุมงบยังไงบ้างหรือว่าถ้าถ้าบานไม่ได้นะแจมช่วยคุมให้หน่อย
เออ จะบอกทุกอย่างเลยว่าแม่ไม่มีตังค์แม่ยังไม่เกษียณ แม่ไม่ได้ใช้ตังค์เกษียณนะ
<laughs> อ่าช่วยแม่ด้วยแล้วการเลือกเฟอร์นิเจอร์เนี่ยแม่แพะเนี่ยเลือกเองไหมครับ
ใช่ เออแฟนแจมเขาจะแนะนำมาแล้วให้แม่ไปดูที่ร้านแล้วว่าชอบ
ใช่
อืม
ไหมถ้าชอบก็จัดเลยค่ะ
ใช
โอเคแสด่งว่าก็คือมีการแนะนำจากแจมไป
ใช่
ใช่ครับ
ซึ่งอันนี้ก็คือเป็นการรองรับเพื่อนหลายๆคนได้สิบคนได้เลย
ตอนแรกจะเป็นเขียวหมดเลยค่ะเขาก็เลยห้ามไว้นิดนึง
<laughs> เบรกไว้นิดนึง
<laughs> ก็เลยเบรกด้วยสีส้มค่ะ
อืมเหมือนไม่งั้นจะอยู่เหมือนแบบ
ไม่งั้นจะเขียวเต็มบ้าน
ผมผม
เออไม่งั้นเข้าป่าแทนจะอยู่ฟาร์มอยู่นาส้มตัดเขียวก็สวยดีแม่โอ้โห
ใช่
ครับใช่
ทำให้แบบมัน fresh สดชื่นมากขึ้นนะ
ครับ
อ่ะไม่งั้นเข้าไปดูด้านในครับอีกหนึ่งห้อง
ใช่
นี่คือห้องนอนหนึ่ง
ครับ
<laughs> ที่อยู่หน้าบ้านเลย
อือฮึ
ใช่ไหม
ครับ
ใช่ค่ะ
ตรงนี้คือออกแบบยังไงบ้างทำไมมาอยู่ห้องตรงนี้
ก็ฝั่งนี้มันเป็นฝั่งตะวันออกอะครับผมอยากให้ตรงโต๊ะมันเย็นก็เลยเอาพวกห้องน้ำห้องนอนอะไรพวกเนี้ยกรองแสงไว้ก่อน
อ่า อ๋อมากั้นไว้ตรงนี้ฝั่งนี้อืม
ใช่ใช่ครับแล้วแบบเขาอยากตื่นเช้าๆมาผมก็เลยโอเคงั้นก็อยู่ตะวันออกแล้วกันแสงเข้ามาก็จะตื่นเลยมันเป็น feel ห้องใต้หลังคาครับคือมันเป็นเห็นไหมว่ามันเป็นฟาร์มเนาะผมก็จะแบบพยายามใช้ฝ้าไม้อะไรเงี้ยเป็น
อืม อ่าฮะ
feel ห้องใต้หลังคาไป
อืม
ตรงเนี้ยพยายามเจาะช่องลมไว้
พี่ เนี่ยตรงนี้พอมีช่องลมแล้วก็มันก็ลม flow อยู่ได้
อือฮึ
ทุกที่ในบ้าน
ครับ
แล้วพี่แพะเคยมานอนห้องนี้หรือยังหรือปกตินอนข้างบนนอนแล้ว
อ๋อนอนแล้วค่ะนอนแล้วลูกอยากเป็นแนวญี่ปุ่นค่ะ
เป็นแบบฟูกแล้วก็นอนกับพื้นเรียวกัง
ตอนนี้กะว่าให้ลูกลูกมาหาแล้วก็นอนที่นี่
อืมแล้วลูกมาบ่อยไหมครับ
เออก็มาพร้อมเพื่อน
อ๋อส่วนมากมาพร้อมเพื่อน
ใช่
ห้องนี้มีการแบบลด cost หรือคุม cost ยังไงบ้าง
พวกบานหน้าต่างอะครับคือไปเสียค่ากระจกบานบานใหญ่ช่องลมนั้นไปเยอะแล้วเนี่ยแล้วผมก็เลยโอเคไหนๆตรงนี้ชายคามันเยอะเนาะผมก็เลยใช้ไอ้ตัวโพลีตัวเนี้ยใช้โพลีคาร์บอเนตเนี่ยมา
อ่าฮะ อ่าฮะ เออ อืม อ่ะก็จะถูกหน่อย
ใช่ครับมันก็จะแสงเข้าด้วยเวลาแบบอยู่ในห้องจะได้ไม่โป๊ด้วยไม่ต้องติดม่านอะไรเงี้ยครับแล้วก็
อืม อืม
ผมลองใช้ดูแล้วอะถ้าเกิดมันอยู่กลางแดดอะมันไปไวมากนะแต่พอแบบด้วยทรงบ้านนะครับทำแบบเนี้ยมันก็ยังอยู่ดีนะผมก็หลายปีแล้วนะครับสร้างบ้านมันหลังนี้มันก็สองสามปีนะแม่เนาะ
อืม
เข้าปีที่สาม
ครับใช่ประมาณเนี้ยครับเข้าปีที่สามแล้ว
อืมฮึ อ่า ก็ยังใช้ได้อยู่ยังไม่ต้อง maintenance เลย
ใช่ครับก็ลองถามแม่เขาก่อนแล้วว่าแม่ลองโอเคไหมอยากลองไหมอยากลองไหมถ้าเกิดเป็นกระจกมันจะแพงนะอะไรเงี้ยก็ลองคุยกับเขาก่อนที่จะทำ
ก็ถือว่าเป็นไอเดียดีๆในการลด cost คือถ้ามัน
<laughs>
ใช่
กระจกจะแพงกว่านี้แต่โพลีที่แบบแค่กรองแสงเข้ามาในห้องนอน
ใช่ ครับ ใช่ครับ
ก็ถือว่าเฮ้ย save ได้เหมือนกันอืม
ครับแต่มันต้องถูกที่ด้วยนะครับถ้ามันต้องอย่าไปโดนแดดตรงๆอ่ะใช่ครับ
อืม อืมฉะนั้นนี่ก็คือ save cost ในห้องนอนหนึ่งเดี๋ยวไปดูข้างบนดีกว่าฮะชั้นสองเป็นยังไงบ้าง
ครับ
ขึ้นชั้นสอง
ครับ
ทำไมถึงต้องแบบบันไดนอกบ้านนะครับ
ก็จริงๆแล้วก็เรื่อง เรื่องระยะ span เวลาเก็บประตูด้วยครับเวลาเก็บเก็บประตูเนี่ยถ้าเกิดอยากได้ลมที่แบบพัดอย่างเงี้ยมันต้องแบบมีผนังมารับ
อืม อืม
แล้วก็ด้วยแบบถ้าสมมุติว่าขยับมาอีกเนี่ยมันก็จะแบบเปลืองค่ากระจกค่าอะไรอีกอะไรเงี้ยครับและอีกอืย่างหนึ่งคือถ้าเกิดทำผนังขยับเข้ามาเนี่ยคือข้างบนมันจะไม่มีช่องระบายความร้อน
อืม อ ม อืม
อย่างอันนี้มันยังพอเปิดประตูได้ใช่ไหมครับมันเน้นแต่ถ้าเกิดห่างออกมาอีกมันเปิดไม่ได้ละ
อืม อืม
ใช่ความร้อนมันก็จะไม่ระบายออกจากนอกบ้านมันก็แย่อยู่ดี
อืม
ใช่ก็เลยลองถามแม่เขาว่าเออแม่งั้นเอาบันไดไว้นอกบ้านดีไหมลองดูไหมอะไรเงี้ยครับถ้าเกิดมันจะลดราคาไปประมาณนี้นะอะไรเงี้ยเขาก็แบบ
แล้วบอก
ถ้ามีลดราคาเมื่อไหร่แม่โอเค
ใช
เนี่ยแค่บอก
่
save cost เมื่อไหร่แม่อ๋อผ่าน
แม่ โอเค
ใช่
เอาเลยบันไดนอกบ้านได้
มันจะแปลกๆหน่อยครับปกติผมก็ไม่เคยทำบันไดนอกบ้านเหมือนกันก็ลองทำดูว่าเออโอเคนะอะไรเงี้ย
อืมอืม อืมอืมอืม อืมมันก็ถือว่าคุมงบประมาณได้
ใช่
แล้วก็มีชานอยู่หลังบ้านเช่นกันนะครับแล้วก็เพื่อจะเดินขึ้นไปเอ้ยแสดงว่าเข้าได้สองทางแล้วนะ
ใช่ครับ เอ่อบ้านนี้มันไม่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าหน้าบ้านอยู่ตรงไหนอะไรครับใช่
<laughs> พี่กำลังเอ๊ะนี่ก็มีบันไดขึ้นทางฝั่งนู้นก็ขึ้นได้ แสดงว่ามันก็ได้หมดแหละ
ใช่ครับอันนี้ไว้
แล้วแต่ว่าแม่อยากจะใช้ feel feeling แบบตรงนู้นหน้าบ้าน หรือจะตรงนี้เป็นหน้าบ้าน หรือตรงนี้เป็นหลังบ้านได้หมดเลย
ใช่ ใช่ครับอันนี้ไว้ไปแบบปลูกผักที่มีแดดเยอะๆอะครับแต่ข้างหน้ามันคือเป็นโซนปาร์ตี้เพราะว่าหน้าบ้านมันร่มทั้งวัน
อืมอืมอืม อืม อืมอืม
ใช่เหมือนวางแปลนไว้ประมาณนั้นนะครับ
ตรงนี้คือมีระแนงไว้กันแดดชั้นสอง
ใช่ใช่ครับก็เป็นระแนงนิดนึงมันจะเล่น
อืม
pattern แบบนิ้วคูณนิ้วกับนิ้วคูณสองเนี่ยครับมาเล่นกับขนาดระแนงนิดนึงอะไรครับ
อ่าฮะ
ก็น่ารักดีพวกแบบไฟพวกเนี้ยแต่มันสูงมากเงี้ยมันไม่พอแม่เขากลัวแบบเออร่วงตอนปาร์ตี้อะไรครับผมก็เลย
อืม <laughs>
ต้องทำราวกันตกแล้วก็แบบใส่ไฟไว้ใต้เนี่ยครับให้มันเห็นพื้นเยอะๆหน่อย
อืม อืมแต่
แค่นั้นเอง
แต่พอมีเหล็กแล้วได้ไม้เข้ามาช่วยก็ได้ความรู้สึกอบอุ่นขึ้น
ใช่ได้
นะเพื่อจะขึ้นไปสู่ชั้นสองที่เป็นแบบ master bedroom แหละ
ครับ
ห้องนี้ก็ไว้นอนอะพิเศษก็คือหน้าต่างนี้ค่ะ
นอนเอาไว้นอน เออมันคือพิเศษยังไงครับ
เพราะตอนแรกที่เขาออกแบบมาเนี่ยมันทึบหมดเลยแต่บอกแจมว่าเวลาแม่นอนแม่อยากรู้ว่าเฮ้ยเพื่อนกลับหรือยังนอนกันหรือยังก็ขอเปิดดูได้อะไรประมาณนั้น
เออ
ใช่
เออก็เลยเป็นโจทย์ของ
ก็เลยเป็นอันนี้มา
เออพี่แพะไป และหลังจากนั้นแจมาออกแบบห้องนี้ยังไงบ้างหลังจากได้รับโจทย์ไปแล้ว
ครับ ก็แม่เขาแบบจะไว้นอนอย่างเดียว walk in closet เขาก็ไม่เอาอะไรครับผมก็เลยต้องเว้นแบบพวก detail ฝั่งตู้แบบหกสิบเซนนะอันอย่างละหกสิบเซนนะเผื่อไว้วางตู้หรือถ้าไม่วางตู้อย่างเงี้ยพอมาอยู่จริงๆปุ๊บคือเขาเหลือแค่เนี้ยครับเหลือเล็กๆแล้วก็มาเป็นแบบเหมือนวางเสื่อไว้ทำนู่นทำนี่แทน
เออเออเออ เออเออ
ใช่ตอนแรกก็ว่าแบบเออแม่ไม่แต่งนงแต่งหน้าหรือทำอะไรหรอหรืออะไรเงี้ยคือเขาก็ไม่เอาเลยครับไม่เอาอะไรเลย
แต่งหน้าในห้องน้ำค่ะ
ง่ายๆ อ๋อในห้องน้ำซึ่งถึงว่าว่าห้องน้ำก็คือ
ใช่ คือเขาพอแล้ว
ใช่
ใหญ่เกือบจะเท่าห้องนอนเหมือนกัน
ใช่ครับก็แบบใหญ่แบบผมก็รู้สึกในกรุงเทพอ่ะมันห้องน้ำเล็กเนาะห้องน้ำแบบเต็มที่ใหญ่สุดคือสามคูณสองอ่ะมันเป็น universal design แล้วแต่อันนี้คือแบบเอองั้นมาอยู่นี่ก็ให้มัน
อืม อืม อืมอืม อืม
สบายๆหน่อยนะครับ
อืมอืมอืม
ใช่
ก็เลยแบบอ่ะสบายๆไม่ต้องมาแบบอึดอัดเหมือนอยู่ในเมือง
ใช่ ใช่ครับ
ถ้าอยู่ต่างจังหวัดแล้วก็ออกแบบให้มันใหญ่ไปเลยนะก็เลยได้ห้องน้ำใหญ่ๆมาแล้วก็โถงสูงด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับก็เป็นเหมือน feel ห้องใต้หลังคาเหมือนข้างล่างเงี้ยผมว่าวัยเด็กเราก็น่าจะชอบทุกคนแหละห้องใต้หลังคา
อืมอืม อืมอืม แต่ทำยังไงจะทำให้ห้องใต้หลังคาไม่ได้แบบอึดอัดหรือว่ามันทึบเกินไป
ใช่ครับ
ก็เลยใช้โทนสีของไม้เนี่ยมาเป็นตัวฝ้าที่มันแบบขนานไปกับหลังคาแทน
ใช่ครับใช่แล้วโชคดีตรงที่ว่าตรงนี้มันอยู่ตรงกับบาร์ข้างล่างครับอยู่ตรงกับบาร์ข้างล่างมันก็จะตรงกับแนวภูเขาพอดีมันก็จะเวลานอนก็จะเห็นภูเขาด้วยแล้วแต่เขาอยากเปิดอยากปิด
อืม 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 อ่า อืม อืม
เพราะยังไงตรงนี้มันเป็นเหมือนกับฝ้าๆนิ่งอยู่แล้วหน้าต่างมันก็ข้างนอกก็มองไม่เห็นอยู่แล้วนะครับ
อืม อืม งั้นถ้าวิวไฮไลท์หลักๆก็ควรจะมีแบบสองจุดที่เราเห็นประจำก็คือ
ใช่
Common Area ข้างล่างกับห้องนอนของเราแค่นั้นถือว่าจบบ้านพักตากอากาศของจริงฟิน
ใช่ครับ
เออ <laughs> ต่อให้มันเป็นทางเดินมันก็เป็นที่นอนของเราได้เหมือนกันนะ
ครับ
แล้วก็ตื่นขึ้นมาเราก็มองเห็นเขาซึ่งมันเขาใหญ่จริงๆใหญ่ไหมครับแม่ที่ไม่เห็น
ใหญ่ค่ะ
เห็นทุกวันใหญ่ไหมแม่อยู่ใกล้ๆขนาดนี้นี่คือบรรยากาศที่เราได้มาอยู่บ้านพักตากอากาศที่เขาใหญ่แล้วมันได้ชิลจริงๆคุณแม่แพะล่ะครับหรือคุณพี่แพะล่ะครับ
<chuckles>
รู้สึกยังไงบ้างที่มาได้ใช้ชีวิตอยู่ในบ้านหลังนี้หลังจากเสร็จแล้วอยู่มาประมาณสองปีด้วยใช่ไหมครับ
ก็จริงๆแล้วบ้านนี้ก็เหมือนความฝันยามเกษียณ
อืม อืม
คือพอเราอายุเลขห้าขึ้นเนี่ย ทุกคนก็จะฝันว่าอยากจะทำอะไรหลังเกษียณ แต่เราอะอยากปลูกผัก
อืม
แล้วก็ทำกับข้าวให้เพื่อนให้ลูก เมื่อก่อนเราอยู่กรุงเทพเนี่ย พอเราทำกับข้าว ทำอาหารทำอะไรจากผัก
อืม
เพื่อนจะ Line บอกว่าเฮ้ยฉันอยากกินนู่นนี่นั่น ก็เลยแบบเรามีเพื่อนเยอะ
อืม
ทุกคนก็เลยอยากมีที่ที่เพื่อนเนี่ยจะมารวม หรือ หรือลูกเพื่อนลูก เวลาเราจะอยู่กันสองคน แล้วก็มีคนมาหา
อืม
เราก็อยากได้จังหวัดเนี้ยที่เป็นที่ท่องเที่ยว
อืม
จะมีใครแวะผ่าน ไม่ตั้งใจมา แต่พอ เอ้ย เราอยู่นี่ก็จะแวะมาได้ เราก็จะไม่เหงา
อืม
แล้วก็เพื่อนทุกคนก็จะฝากของปลูกไว้ว่าเดี๋ยวฉันจะมานะ
อืม
ปลูกแต่ละต้น ทุกคนจะฝากมาปลูกไว้เต็มบ้านเลยค่ะ
หมายถึงเพื่อนๆก็จะเอาต้นแต่ละต้นมาปลูกเองแล้วก็ฝาก
ใช่ ฉันฉันมีต้นมะเมี่ย ชมพู่มะเหมี่ยวของฉันอันนี้ อะไรประมาณเนี้ย
อ๋อเพราะว่าเรามีสวนให้เขา
ใช่
ในเมืองอาจจะไม่ได้มีสวนมาเติมเต็มการแบบเพาะปลูกของเขา
ใช่ เพราะว่าหลังเกษียณทุกคนจะคุยกันว่าเราอ่ะจะไปเที่ยวแต่ละบ้าน บ้านเธออยู่จังหวัดนี้ ฉันก็จะไปทยอยกันไปประมาณนั้น
อืม อืมซึ่งอันนี้ก็เป็นอ่าบ้านของพี่แพะที่อยู่เขาใหญ่แล้วก็เติมเต็มให้กับทุกคนตามไลฟ์สไตล์ที่ชอบก็คือชอบแบบปลูกผักเพาะผักกินเองแล้วก็ทำอาหารอะไรเงี้ยฉะนั้นก็เลยตอบโจทย์ว่าที่นี่ก็คือ Farm to Table House ตอนนี้คุณผู้ชมเนี่ยสามารถลองมาใช้ชีวิตที่นี่ได้เลยกับ Farm to Table House
อือฮึ
สามารถเข้าที่เพจยังไงได้ไหมครับแม่ครับ
อ๋อ ตอนนี้เรามีเพจ Farm to Table House
อือฮึ
and Family ค่ะ ก็คือส่วนใหญ่จะเป็นคนที่มาครั้งหนึ่ง แล้วก็อยากให้คนที่เรารักมาอีกรอบหนึ่ง แต่ว่าคนที่มาจะต้องชอบแบบเรา
อือฮึ
เราคิดว่าเขาต้องชอบแบบเรา คือชอบธรรมชาติ ชอบมาอยู่ด้วยกันเยอะๆ แล้วก็ทำอาหารที่เราอยากทำ ที่เราทำที่ไหนไม่ได้ แล้วก็เก็บผักรอบบ้านได้เลย
อือฮึฉะนั้นก็ลองมาใช้ชีวิตดูได้นะครับปลูกผักกินเองแล้วก็มาทำอาหารจากผักที่แบบไร้สารพิษจะเป็นความสุขอีกแบบที่เรามองเห็นเขาใหญ่จริงๆตรงนี้วันนี้ก็ขอบคุณที่ให้เป๊กแล้วก็บ้านและสวนมาเยี่ยมเยียนที่บ้านหลังนี้นะครับขอบคุณมากๆครับ
ครับ สวัสดีครับ
รับข่าวสารดีๆ และอัปเดตกิจกรรมพิเศษจากบ้านและสวนได้ก่อนใคร เพียงสแกน คิว อาร์ Code บนหน้าจอทีวี หรือแอดไลน์กับเราได้ที่ แอทบ้านและสวน
อย่าลืมกด subscribe แล้วก็ติดตามรายการบ้านและสวนรวมถึงรายการดีๆอื่นๆในช่อง อมรินทร์ ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ นะครับ